สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกครั้งครับสำหรับการรีวิวทดลองขับรถยนต์รุ่นใหม่ครับ
โอ้นี่
คลิปนี้ครับเรามา
รับปีกระต่ายเลยเหรอฮะ
สัมผัสกับ รถ Mazda นะครับรุ่นพิเศษนะครับในแก๊งของ Carbon Edition วันนี้ผมมากับ กูรูยานยนต์ครับสองท่านครับ
โอ้
อาจารย์โอปิยะมอเตอร์พาวเวิร์ดครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็พี่อาทิติครับคาร์ออสไตล์ครับ วันนี้เราจะออกเดินทางครับพิสูจน์สมรรถนะ Mazda 2 ครับในเวอร์ชั่นพิเศษครับ Carbon Edition ครับ
ครับสวัสดี
เราเดินทางจากกรุงเทพนะแถวเลียบด่วนรามอินทราเราจะไป ชลบุรีนะครับเพื่อพิสูจน์สมรรถนะของรถยนต์รุ่นนี้กันครับ
ครับพร้อมแล้วเดินทางได้เลยครับ
โอเคครับสำหรับ Mazda 2 ในเวอร์ชันพิเศษ Carbon Edition ที่เราจะทดลองขับกันในวันนี้ครับเส้นทางไปกับกรุงเทพชลบุรีครับ จะเป็นรุ่นซีดาน นะครับตัวถัง ซีดานนะครับแล้วก็เป็นสี
Metal Grey
Metal Grey
Metal Grey
Poly Metal Grey ครับ
อ่า
ใช่ครับใน
ออก เทาๆฮะ
ตระกูล Carbon Edition ของ Mazda เนี่ย จะมีเฉพาะสีเทาเลยนะฮะ มีให้เลือก 2 สี Machine Grey กับ Poly Metal Grey เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น Mazda 2 Mazda 3 Mazda CX-3 หรือจนกระทั่งถึง CX-30 ทั้ง 4 โมเดลเนี่ยฮะ จะมีแค่ 2 สีให้เลือกเท่านั้น
ตัวถังเป็น 4 ประตูซีดานแล้วครับก็เป็นเครื่องยนต์ เบนซิน 1.3 ลิตร Skyactiv G นะครับ แรงม้าก็ 93 ครับ
เข้า93ฮะ
แรงบิดก็ 123 นิวตันเมตรนะครับ ส่งกำลังก็จะเป็นในเรื่องของชุดเกียร์อัตโนมัติ แบบ torque converter ปกติครับ 6 speed
6 speed
ไม่ใช่เกียร์ CVT เหมือนคู่แข่งในกลุ่ม
แต่เกียร์
Eco Car นะ
อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์ torque อยู่นะครับ
เกียร์ torque ครับตัวนี้ก็
สามารถที่จะบวกลบได้
ฮะ
อื
นะครับ
มครับ
เรียกว่า ให้อารมณ์สปอร์ตยิ่งขึ้นถ้าคุณเลือกที่จะผลักเข้าหาตัวแล้วก็ใช้ การปรับ แบบกึ่ง manual ด้วยตัวเอง
ครับ ตัวนี้ ในรุ่นพิเศษเนี่ยตัวคาร์บอนเนี่ยเขาจะพัฒนามาจาก Mazda 2 ซีดานตัวท็อปแหละ นะครับ
อืม
ค่าตัวในรุ่น Carbon Edition ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 669,000 นะครับ
169,000 เก้าพัน
ก็จะราคาเท่ากันทั้งในตัวถังซีดานที่เราขับ แล้วก็ตัวแฮชแบ็ก5ประตู
แล้วก็ ราคาเท่ากันครับตัววางเท่ากัน
นะครับ พื้นฐานก็นำมาจากตัวท็อปนะครับ แล้วก็มาตกแต่งเพิ่มเติม ให้มีรูปลักษณ์ดุดันไม่เกรงใจใคร
โอ้เห็นเขาว่าเบาะด้านคนขับนี่เป็นปรับด้วยไฟฟ้าใช่ไหมครับ
อืม
ภายในเป็นไฟฟ้าครับตัวนี้ก็พื้นฐาน
โอ้โห รุ่นเห็นว่าถ้าเกิดใน segment เดียวกันนี่
ไม่มีรุ่นไหนให้
ไม่มี โอ้โห
เรียกว่าแบรนด์อื่นเนี่ยถ้าใน segment เนี่ยนะครับ
ยังเป็นเบาะปรับด้วย manual
ถูกฮะ
โอเค
หา
ตัวนี้เบาะไฟฟ้าแล้วก็หุ้มหนัง
เบอร์กันดี้
เบอร์กาดี้
สีแดงนะฮะ
แล้ว
แล้วก็ตัดด้วย
ภายในดำฮะ
ลายคาดสีดำเล็กน้อย
แล้วก็เดินได้สีขาวเป็นสปอร์ตสปอร์ตหน่อยครับเน้นดำ
อ๋อโอเค
โทนดำไป
ระบบปรับอากาศก็เป็นออโต้ปกตินะ
โอ้
พื้นฐานตัวท็อป
ครับ
จอก็เป็นขนาด 8 นิ้วนะครับ
จอ 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay แบบ
Apple CarPlay ได้ครับเป็น
เป็น wireless
Wireless
wireless นี่ wireless แล้วก็มี
ด้วยนะฮะ
charger wireless ด้วย
อ๋อ Wireless Charge ยกพื้นฐานมาจากตัวท็อปของ
อืม
Mazda 2 นี่แหละฮะ
ใช่
แล้วมาตกแต่งเพิ่มเติม
แล้วยังสามารถ control ได้จากตัว command ตรงนี้นะฮะ command center ตัวนี้ก็ control ได้ด้วยนะ
อ๋อครับ ใน Carbon Edition
ครับ
ในเรื่องของชุดแต่งภายนอก
ครับ
ที่เพิ่มความสปอร์ตดุดัน
ครับ ก็จะเป็นเรื่องของฝาครอบกระจกมองข้าง
นี่เป็นสีดำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ล้อ
ล้อของ Mazda 2เนี่ยจะไม่ได้สีดำทีเดียว
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นสีกึ่งดำซึ่งเป็นสีเดิมของตัวท็อปของ Mazda 2 อยู่แล้ว
อ๋อครับครับ
แต่ในรุ่นอื่นๆ body อื่นๆนี่ก็จะเป็นล้อดำด้วย
ครับ
อ๋อ
กระจกมองข้างสีดำ
ครับ
รับกับโทนสีตัวรถนะ ให้มันดูเข้มขรึม
อ่า เขาเรียกภาษาเขาเรียกคุมโทน
คุมโทนคุมโทน
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือกระจังหน้าฮะ
คุมโทนคุมโทน ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
piano black สีดำด้วย
อืม
อ๋อ
เป็นดีไซน์เฉพาะของเขานะครับ
ครับก็เพิ่มความคมเข้มรวมไปถึง ชุดโคมไฟหน้า
ครับ
เขาก็จะมี กึ่ง black chrome อยู่ใน
อ๋อ
โปรเจคเตอร์ LED ด้วย
มันจะได้รับทั้งคันนะ
ใช่ครับก็มองเห็นแล้วก็ดูดันไม่เกรงใจใคร
ครับ นี่ สโลแกนอย่างคุ้นๆเลยนะฮะ เติมคันเร่งเบาๆก็ปืดปัดปืดปาดแล้วนะครับ
ก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของความสปอร์ตนะครับที่ติดตัว Mazda 2 มา
ครับ
เรื่องของความประหยัดอัตราประหยัดเฉลี่ยสักเท่าไหร่ครับอาจารย์
ก็ 23.3 โอเคมันนะครับ
โอ้โห
โดยประมาณนะแต่เดี๋ยวดูแล้วกูทำได้เท่าไหร่
อ่า
นะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีแต่ว่าโอเคมา
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนทางด่วนแล้วนะ
รถเขา สบายๆเพราะรถเราตัวถังขนาดกำลังหมอนี่ก็ไปได้ทั่วนะครับ เดี๋ยวก็เราจะมุ่งหน้าไปก็เรียกง่ายๆคือบางแสนนั่นแหละครับ
อืม
ชลบุรีบางแสนนะ
บางแสนไปกลับก็ประมาณ200โลนิดๆนะครับ ไม่ถือว่าไกลมากกำลังพอดีพอดี
โอเคในเรื่องความประหยัดเดี๋ยวผมเซต
วัน
เอเวอเรสต์อัตราสิ้นเปลืองดูนะครับแล้วดูค่าเฉลี่ยกันระหว่างไปกลับ
ครับ
นะครับจริงๆเท่าที่เราสัมผัสกันมาในรุ่นนี้ พอสมควรแล้วล่ะ <laughs> ในหลายๆรุ่น
เขาเรียกความเปลี่ยนแปลงของ
ตั้งแต่
Mazda 2 เนี่ยที่เห็นได้อย่างชัดเจน ย้อนไป 2 ปีก็จะเป็นรุ่นฉลอง 100 ปีของ Mazda
ครับ
นะครับเราก็จะเห็นไอ้เจ้าเบาะสีแดงเบอร์กาดี้เนี่ยอยู่ในรุ่นนั้นพร้อมทั้งโลโก้100
เบเกอรี่ฮะ
ปี
อืม
ถ่ายทอดมาความเปลี่ยนแปลงที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Platinum Quartz
ครับ
ใช่ไหมฮะที่ก็มาอยู่บนตัวถังของ
ฮะ
Mazda 2 ด้วย สุดท้ายเนี่ยณปัจจุบันก็คือ Carbon Edition ที่เราทดลองขับอยู่
ครับ
แล้ววันนี้เราขับกันแบบเขาเรียกใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆ ก็วิ่งทั้งในเมืองแล้วก็ออกไปนอกเมืองเล็กน้อย รับประทานอาหารกันสักแถวบางแสนแล้วขับกลับมานะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็จะได้รู้ถึงเรื่องของสมรรถนะรวมถึงอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย
ช่วงแรกของการเดินทางครับ ผมรับไม้แรกครับตอนนี้เดินทางมาถึงเมืองชลแล้ว
เอาเส้น
ออกจากกรุงเทพมาขึ้นทางด่วนบูรพาวิถี ตอนนี้มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองชลแล้วครับ
เส้นเรียก
สมรรถนะโดยรวมของ Mazda 2 นะครับตัวซีดาน เครื่องยนต์ 1.3 ลิตรตามมาตรฐาน Eco Car แท้ๆครับ ก็ ยังคงเหมือนเดิมที่คุ้นเคยครับ ความโดดเด่นก็ยังเป็นในเรื่องของ ความประหยัดแหละครับ อัตราสิ้นเปลือง ที่เซ็ตมาจากกรุงเทพครับ ตามค่าเฉลี่ยโรงงานอยู่ที่ 23.3 ผมขับมาขึ้นบูรพาวิถีใช้ความเร็วแปรผันครับอยู่ที่ประมาณ 100 110 ตลอดทางครับ แล้วก็ฝ่ากระแสลมค่อนข้างวูบวาบเลย
ครับ
นะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 19.8 นะครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับสำหรับเครื่องยนต์ 1.3 ลิตรนะครับ
โอเคนะครับ ในเรื่องของการขับขี่
เกียร์ 6 สปีด ถือว่าดีทีเดียวครับดีทีเดียวความเร็วก็ไม่ได้ต่ำมาก
19.8 กิโลเมตรต่อลิตร
ครับผม ครับผม
โอ้โห
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
เนาะก็สมกับเป็นเรียกว่า รถยนต์ที่เป็น segment ประเภทว่ากระทัดรัดแล้วก็กึ่งอีโคคาร์
ครับ
เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ เครื่อง 1,300 ได้ประหยัด
โอ้
แล้วในเรื่องของการเร่งแซง ในช่วงความเร็วที่เราใช้เดินทางตั้งแต่ 90 ถึง 120 เนี่ย ก็ถือว่าตอบสนองค่อนข้างดีครับ ความแรงก็อยู่ในระดับเพียงพอต่อการใช้งานแหละครับ ก็
เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาหน้านะขวาขวา
ไม่ถึงขนาดต้องกังวลเจอรถใหญ่แล้วก็ไปของเราได้ปกตินะฮะ
ครับผม
ขวารถตู้เลย
ขับขี่ในเมืองได้ออกต่างจังหวัดก็ยังมีสมรรถนะที่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็ให้ความมั่นใจได้อยู่ ก็ยังใช้งานกันได้ยาวๆครับสำหรับตัว Mazda 3 Mazda 2 ครับ เครื่อง 1.3 ลิตรครับ ใครซื้อหาไปตอนนี้ก็ยังใช้งานกันได้ยาวๆครับ ยังไม่ตกยุคนะฮะ
ซ้ายนะครับ
ก็ระหว่างทางที่เรามาเนี่ยอีก2ประเด็นที่เรา3คนมีความคิดเห็นคล้ายกันนะครับเรื่องของความเงียบในห้องโดยสาร
ครับ
อ่าใช่
นะฮะอย่างหนึ่งผมก็ดูซีลยางต่างๆที่เขาตามขอบกระจกขอบประตูขอบหน้าต่างเนี่ยนะครับ เขาก็เหมือนมันจะมีซีล2ชั้นอยู่
อืม
เก็บดีนะฮะ
นะฮะ การเก็บเสียง อันนี้ถือว่าทำได้ดี
เงียบเสียงลมทำได้ดีเลย
นะฮะ
เก็บได้เงียบ เสียงพื้นถนนเองก็ไม่เป็นปัญหานะ ไม่ได้รบกวนอะไรมาก
รวมไปถึงเสียงเครื่องยนต์ของตัวเองด้วยนะครับก็ถือว่า
ซ้าย
อยู่ในระดับที่ ไม่ได้เป็นปัญหาต่อการขับขี่
ครับ
นะฮะแล้วก็ความพรีเมียมของวัสดุ ภายในห้องโดยสาร นอกจากเรือนร่างภายนอกเขาจะออกแบบตามหลัก Kodo Design
ครับ
ครับ
ที่สวยงามแบบ เรียกว่าตามสไตล์ของ Mazda แล้วนะครับก็จะมีเรื่องของ วัสดุที่ดูพรีเมียมรวมไปถึงการออกแบบภายในที่สอดรับกับภายนอกด้วยอันนี้เป็นจุดเด่นของ
ครับ
Mazda ทุกๆโมเดลอยู่แล้วนะครับ
ครับ ดูดีนะ ดูดีแล้วก็ ทันสมัยไม่ได้ตกยุคกันง่ายๆนะครับ
ไม่ตกยุค
เรียกว่าออกมาตั้งแต่ต้นโมเดลยืนหยัดมาถึงตอนนี้ก็ยังดูสวยงามดูทันสมัยไม่ตกยุคอยู่ นะฮะ ใช้ได้ครับในเรื่องของการออกแบบ ตัว handling การขับขี่ช่วงล่างในรุ่น 4 ประตูก็ออกแนวนุ่มๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะสบายในเรื่องของการขับขี่ในเมือง
นะครับไม่ตึงตังอะไรมากนะครับนวลนวล
นะฮะ ซอฟๆนุ่มๆไปสบายๆขับใช้งานง่ายๆสบายๆนะครับ ความเร็วสูงถ้าเกิน 120 ไปแล้วก็อาจจะเบานิดนึงนะครับ แต่ก็อยู่ในวิสัยที่สามารถ control รถได้นะครับ ก็ตามสไตล์รถอีโคคาร์แหละครับ ขนาดกระทัดรัด
รุ่นนี้ใช้ล้อขนาดกี่นิ้วครับอาจารย์
16 ครับ
16 นิ้ว
16 นิ้วครับ
เป็นล้อตัวเดียวกับตัวท็อปของ Mazda 2
อ๋อครับ
ฮะ
นะฮะที่เป็น Edition ปกติของเขาอะนะฮะ
ครับครับ
ครับ
สีก็จะออกในโทน เรียกว่าไม่ถึงขนาดดำสนิท
ครับ
นะฮะแต่ก็อยู่คุมโทนเอาไว้ในโทนดำเงามากกว่า
อืม ดำเงานะอ่าเป็น
สีรับกับตัวรถนะ กับสีสันตัวรถ แล้วก็การตกแต่งที่เป็น Carbon Edition ใช่ไหมฮะ
อือหือ จะเรียกว่าเห็นทั้งคันนี้ มองปุ๊บผ่านตารู้เลยนะครับว่าต้องเป็น
ครับ
Carbon Edition แน่ๆ ดีแน่เพราะว่า
ฮะ
เบาะข้างในนั้นแดงเบอร์กาดี้นี่ในเวอร์ชันอื่น นอกจากรุ่น100 ปีแล้วไม่มีนะฮะ
ครับ
มันไม่ใช่แดงแดงจัดเลยนะมันจะเป็นแดงคุมคโทนอาจจะเป็นสีแบบ
อืม
กึ่งกึ่งน้ำตาลก็ไม่เชิงนะครับ
ครับ
สีเบอร์กาดี้ฮะ
อ่าสีแดงก็ดีนะ
ดูพรีเมียมนะ ผมว่าเบาะสีแดงเนี่ยแล้วก็การตัดเย็บวัสดุหนังต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคอยู่
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวปีก support เนี่ย นั่งแล้วกระชับนะครับ
ดีไหมฮะ กระชับดีนะ
คนนั่งทานก็ได้อยู่
เขาละเอียดอ่อนนะครับสีแดงเนี่ยมาถึงตัวปรับ
ฮะ
เรียกว่าจะเป็นตัวปรับขึ้นลงของพนัก
ครับ
อืม
พิงเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นสีเดียวกัน สีเดียวกับตัวหนัง
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าทำได้ละเอียดเก็บรายละเอียดได้ดี
พื้นที่ด้านหลังในรุ่นซีดานเป็นไงครับ อาจารย์ติในเรื่องของ
สำหรับผมเอง
ความกว้าง การนั่งสบายต่าง
ก็ถือว่าคนสูง 170 ปกติอย่างเงี้ยนะครับก็นั่งได้สบายแล้วก็ช่วงพิงศีรษะก็สามารถที่จะปรับเลื่อนมารองรับได้
ๆ ครับ ฮะ ฮะ
นะฮะก็ไม่ได้เป็นปัญหา ในเมื่อ คุณโก้เองก็นั่งในตำแหน่งขับปกติใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ครับผม
ผมขาเข่าอะไรก็วางขาได้สบายนะครับไม่อึดอัดอะไร
ครับ
เพียงแต่ว่าเรื่องของพื้นที่กระจก มันจะ
ฮะ
มีน้อยกว่า รถในกลุ่มเดียวกัน
ครับ
ในแบรนด์อื่นๆ
ฮะ
อันนี้ก็เรียนตามตรงนะครับ เพราะว่าแต่ละค่ายก็มีแนวทางการออกแบบที่แตกต่างกันไป
ก็ คุณมาสด้าเนี่ยเขายังคงความเป็นสปอร์ตอยู่หลักๆของเขาอะนะฮะ
ครับ
อืม
ตั้งแต่รุ่น2รุ่น3หรืออะไรแล้วแต่เนี่ยก็ยังเน้นความเป็นสปอร์ตอยู่
อืม
รูปทรงนะ
ครับ
อ่ารูปทรงใช่ครับ
ในเรื่องของรูปทรงด้วย
ใช่
นะฮะ
ก็จะเป็นสไตล์ของตัวเขาเองแหละ
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ต้อง
และสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยคือผมชอบเลยนะก็คือ material ของเขา
ครับ ฮะ
พวกวัสดุต่างๆเนี่ยผมว่าเขาค่อนข้างประณีต
ครับ
เน้นทำให้ผู้ใช้รู้สึกว่าเอ้ย คุณภาพในการที่เขาวัสดุที่เขาใส่มา
อืม
ดูหรูหราเกินคาดนะในเรื่องของวัสดุแล้วก็รายละเอียด
อ่า ใช่ครับ
detail การตกแต่ง ตัวพวงมาลัยก็โอเคนะครับ ในรุ่น
เป็น multifunction
Carbon Edition ที่เป็นตัวท็อปเนี่ยมีระบบ multifunction นะครับ มี Cruise Control นะครับ
อืม
แต่ไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะครับเป็น Cruise Control ปกติ
อือฮึ อืม
นะฮะ แล้วก็สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบลูทูธโทรศัพท์อะไรมีครบนะครับแล้วก็ที่
อือฮึ
โอเค น่าสนใจก็เป็นในเรื่องของ Paddle Shift
อ่า
ที่มีมาให้ด้วย
อืม
ในคลาสนี้มี Paddle Shift นี่ไม่ธรรมดานะฮะ
เออ
ถือว่า
หาไม่ง่ายๆนะฮะ
หาไม่เจอนะ ที่เมื่อเจอนี่ก็มาเจอ
เออ
Mazda 2 ในรุ่นนี้แหละฮะ
เออ
ที่มี Paddle Shift ให้
เรามาเล่นก็มาเล่นที่ตัวคันเกียร์ก็ได้
ฮะ
อืม
นะครับเขาก็มีโหมดให้เล่นอยู่
คันเกียร์มีโหมด M บวกลบแล้วก็มี
อ่าครับ
Special มีโหมดสปอร์ต มีโหมด เพิ่มเติมเข้ามามีโหมดสปอร์ตให้เลือกด้วยนะครับ
ในรุ่นเบนซินนะ ถ้าดีเซลก็ไม่มีโหมดสปอร์ตให้
ครับ เรียกว่าออปชันต่างๆเนี่ยก็ถือว่าใช้งานรองรับการใช้งานต่างๆได้ ทันยุคทันสมัยครับถือว่าโอเคนะในเรื่องของอุปกรณ์
เมื่อสักครู่ลองสัมผัสเรื่องเครื่องเสียงดูผมว่าใช้ได้อยู่นะ
อ่าฮะ โอ้โห
สำหรับผมไม่ได้พวกหูที่หูอะไรมาก็ถือว่าฟังใช้ได้เปิดแล้วเปิดเพลงเปิดอะไร
ลำโพง6ตัวฮะ
ครับ
มีเสียงกลางในประตูทั้ง4บานแล้วก็มี
ครับ
ครับ
tweeter อยู่ที่แดชบอร์ด
อืม อ๋อ
ซ้ายขวาด้านหน้า
ครับบริเวณนี้
ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ เราเรียกว่ามีมาตรฐาน
ครับ
นะครับ ฟังแล้วไม่กลมแก๊งนะฮะ
ครับ
ได้อรรถรสในเรื่องของดนตรี ในเรื่องของการสื่อสารอะไรได้ดีทีเดียวฮะ
ครับ
เรียกว่าระบบเขาเรียกสาระบันเทิง
อืม
ก็มีมาให้ครบ
ครับ กับราคา600,000กลางๆถือว่ากลางๆนะไม่ได้
669 เนาะ
669
669,000 บาท
ยังไม่ถึงก็หกปลาย
ครับ
นะครับ
ก็โดยรวมในเรื่องของการตกแต่งในรุ่น Carbon Edition ต่างๆนานาเพิ่มเติมในเรื่องของการตกแต่ง
ครับ
ออปชันมาตรฐานที่ยังคงอยู่เนี่ย ในเรื่องของความคุ้มค่าก็มีพอตัวแหละครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจก็ ไปลองสัมผัสไปลองทดลองขับด้วยตัวคุณเองนะครับผมก็นำข้อมูลในเรื่องการทดลองขับจับฟีลลิ่งแล้วก็ มีอะไรที่โดดเด่นน่าสนใจมารายงานในเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชมในคลิปนี้ครับฝากกดติดตาม Drivingplace Channel และ autoplace thailand ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ